สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ KruKAN จะพาเด็กๆไปทำแบบฝึกหัดหน่วยของเล่นของใช้ ประจำวันที่ 7 กรกฎาคมกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูงานแรกกันก่อนเลยนะคะ ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่รูปภาพที่เหมือนกันให้ถูกต้อง แล้วระบายสีให้สวยงามค่ะ อย่างแรกนะคะเด็กๆลองสังเกตรูปก่อนค่ะ คือรูปอะไรเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก นั่นก็คือ รูปกระเป๋านั่นเองค่ะ แต่ดูสิคะ กระเป๋ามีหลายแบบหลายสไตล์มากๆเลย เรามาดูที่รูปแรกกันก่อนเลยค่ะ รูปที่ 1 เป็นกระเป๋าเป้แบบสะพายหลังได้ค่ะเด็กๆ เด็กๆลองสังเกตดูนะคะว่าข้างหน้าไม่มีกระเป๋าให้ใส่ของค่ะ เพราะฉะนั้นจะต้องคู่กับรูป ติ๊กตอก ติ๊กตอก ถูกต้องค่ะ เอามาลากเส้นได้เลยค่ะ สำหรับใครที่มีไม้บรรทัดนะคะ ก็สามารถเอามาใช้ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรูปที่2กันต่อเลยนะคะ รูปที่2ก็เป็นรูปกระเป๋าเป้แบบสะพายหลังเหมือนกันค่ะ แต่ข้างหน้ามีกระเป๋าเพียงแค่กระเป๋าเดียว เด็กๆลองสังเกตรูปตรงข้ามดูสิคะ เจอแล้ว รูปนี้นั่นเอง ลากเส้นไปเลยค่ะ ต่อไปมาดูรูปที่3กันนะคะ เป็นกระเป๋าเป้แบบสะพายหลังอีกแล้ว แต่คราวนี้มีกระเป๋าหน้า2กระเป๋าเลยค่ะ เด็กๆเห็นหรือยังคะ ถ้าเห็นแล้วลากเส้นไปเลยค่ะ รูปที่4 รูปสุดท้ายนะคะ กระเป๋าแบบนี้ไม่ใช่กระเป๋าเป้สะพายหลังนะคะ เป็นกระเป๋าถือ เขาเรียกว่ากระเป๋าใส่เอกสารค่ะ เหลือช้อยส์เดียวแล้วนะคะ ให้เด็กๆลากเส้นไปเลยค่ะ ลากเส้นเสร็จแล้วอย่าลืมระบายสีภาพให้สวยงามด้วยนะคะเด็กๆ ต่อไปงานที่2ค่ะ ให้เด็กๆสำรวจรอบๆบ้านนะคะ ดูว่ามีของเล่นและของใช้อะไรบ้าง เสร็จแล้วให้เด็กๆอัดคลิปวิดีโอแนะนำของเล่นและของใช้อย่างละ1ชิ้นค่ะ บอกวิธีการใช้และประโยชน์ของมันด้วยนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆไปดูคลิปตัวอย่างของ KruKAN กันก่อนเลยค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ KruKAN เองนะคะ เดี๋ยววันนี้ KruKAN จะมาแนะนำของเล่นแล้วก็ของใช้ให้เด็กๆฟังกันค่ะ เราไปดูอย่างแรกกันเลยนะคะ อย่างแรกก็คือของเล่นของ KruKAN ค่ะ อันนี้เขาชื่อว่าเจ้าเมอร์ไลออนนะคะ วิธีเล่นก็คือเราสามารถเปิดเสียงได้ นี่มันก็จะมีเสียงด้วยนะคะ และเราก็สามารถหมุนเล่นได้ เราสามารถเปิดหัวมันออกมาแล้วก็เจอลูกๆมันได้ด้วยค่ะ นี่ก็คือของเล่นที่ทำให้เรารู้สึกสนุกสนานนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอย่างที่สองนะคะ อย่างที่สองก็คือของใช้ของ KruKAN ค่ะ ของใช้ของ KruKAN ก็คือ อันนี้คือแว่นตานั่นเองค่ะ วิธีใช้นะคะก็คือให้เราใส่ไว้แบบนี้ นี่ แว่นตาอันนี้นะคะ ก็จะช่วยทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆ ชัดเจนขึ้นนั่นเองค่ะ นี่ก็คือของเล่นแล้วก็ของใช้ของ KruKAN นะคะ ให้เด็กๆลองอัดคลิปวิดีโอแนะนำของเล่นแล้วก็ของใช้ของตัวเองที่บ้านมาให้ KruKAN และเพื่อนๆดูด้วยนะคะ เด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายภาพและส่งมาในอัลบั้มกลุ่มของเราด้วยนะคะ คุณครูการไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย